สวัสดีครับแพนเซลล์ร้อยล้านนะครับแพนเป็นที่ปรึกษาด้านการขายและเป็น sales trainer ให้กับองค์กรระดับ B2B Enterprise มามากกว่า หนึ่งร้อย บริษัทนะครับ คอนเทนต์นี้น่าจะโดนใจผู้จัดการฝ่ายขายแล้วก็เจ้าของหรือว่าระดับฝ่ายบริหารมาก นั่นก็คือการจัดการนักขายที่ performance ไม่ดีนะครับ และที่สำคัญเนี่ยยังเหลี่ยมจัดอีกต่างหากนะครับ ลูกล่อลูกชนเยอะนะ บีบก็คลายหรือว่าเรื่องของคำตอบเนี่ยมักจะเป็นแบบลักษณะจอมแถนะครับ อันนี้คิดว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ถ้าคุณเนี่ยถูกจ้างมาเป็นผู้จัดการ แล้วก็เข้าไปอยู่ในองค์กรที่มีทีมขายอยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าคุณน่าจะเจอเรื่องนี้ กับอีกสถานการณ์หนึ่งก็คือว่าไปรับคนมานะครับ แล้วคนนั้นเนี่ยตอนสัมภาษณ์นะ คือพูดจาดีข้อมูลครบถ้วนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาทำงานจริงๆเนี่ยมันมักจะมีช่วงฮันนีมูนก็คือแบบช่วงโปรเนี่ยก็เหมือนจะทำได้ดีดูขยันดูนู่นนี่นั่น คือบางองค์กรเนี่ยกว่าจะได้ยอดอะครับ B2B อะนะ มันไม่ใช่ว่าทำงานเดือนเดียวเราได้เลยไง มันจะแบบอาจจะต้องทำปั้นโปรเจกต์อาจจะมีแบบ สองสาม เดือนอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นไอ้ช่วงฮันนีมูนเนี่ยก็จะเห็นไอ้นักขายกลุ่มเนี้ยคือเหมือนจะหา pipeline ขยันขันแข็งนะครับ แต่พอผ่าน สาม เดือนเนี่ย ผ่านโปรแล้วเนี่ยปรากฏว่าเริ่มจะใส่เกียร์ว่างซะอย่างนั้นเนาะอ้างนู่นอ้างนี่ และทีเนี้ยมันปวดหัวเราตรงที่ว่ามันจะมาไล่คนออกแบบเด็ดขาดเนี่ยด้วยความว่าเราเป็นสังคมแบบไทยอะเนาะคือถ้าใครทำได้ก็ทำนะครับ อันนี้เป็นวิธีแก้อันแรกสุดก็คือแบบ terminate ไปนะครับ ให้ค่าชดเชยอะไรก็จบกัน แต่ว่าด้วยความว่าเป็นไทยเนี่ย หรือว่าถ้าคุณอยู่ในองค์กรแล้วคุณไม่ได้เป็นระดับเจ้าของที่มีอำนาจสูงสุดเนี่ย คุณอาจจะอึดอัดนะครับ แล้วมันไม่ได้ง่ายนะครับ ที่จะมาแบบจู่ๆต้องไล่ออกต้องแบบไปให้นายใหญ่เซ็นใบลาออกอย่างเงี้ย มาดูวิธีแบบแก้เกมกันดีกว่า เผื่อว่ามันจะพอพลิกสถานการณ์ให้นักขายห่วยๆเนี่ยที่มันเหลี่ยมจัดนะครับ สัมภาษณ์มาไหนๆรับมาแล้ว หรือว่าคุณเป็นผู้จัดการใหม่ไปอยู่ แล้วดันเจอกับไอ้เซลล์ประเภทเนี้ยเขาเรียกว่ารับน้องเนาะรับน้องคุณเนี่ย แล้วก็เซลล์ประเภทนี้ดันมี back เป็นเจ้านายใหญ่อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมาดูวิธีแก้ปัญหากันนะครับ อย่างแรกเนี่ยคุณจะต้องใช้คำว่า เค พี ไอ นำเสมอนะครับ ก็คือนักขายอะยังไงตอนที่เขารับเป้าอะอย่างเช่นตอนนี้มันปลายปีใช่ปะปีหน้าน่าจะมีแบบเป้ายอดขายใหม่ละให้กับพวกเซลล์กลุ่มเนี้ยก็คือเราอะ assign ให้กับแต่ละคนเรียบร้อยแล้วอะส่วนใหญ่อะนะครับ ถ้าเซลล์มันไม่ได้แบบมาเถียงกลับเนี่ยก็ต้องก้มหน้าก้มตาเขาเรียกว่า commit ก็คือรับตัวเลขของปีหน้าไปแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะเอาตัวนี้แหละเป็นตัวหลักนะครับ ในเมื่อแต่ละคนเนี่ยได้ตัวเลขของแต่ละคนละเพราะว่าเซลล์อะยังไงก็คือต้องทำเดี่ยวนะตามเป้าหมายของแต่ละคน คุณก็มาดูว่าแบบไอ้เจ้าคนห่วยๆเนี่ย อันดับแรกเนี่ยก็คือต้องแจ้งเรื่อง เค พี ไอ ก่อนว่าคุณดูแล้วเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าถ้าเขาทำงานอย่างเงี้ย ทั้งปีหรือว่าอาจจะต่อเดือนหรือต่อไตรมาสเนี่ยตัวเลขยังไงก็ไม่มีทางถึง คุณจะต้องเริ่มบีบนะครับ ด้วยคำว่าตัวเลขเสมอนะ ตัวเลขเนี่ย เค พี ไอ อ่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบ ทำให้เราเนี่ย คือคุยกันด้วยความด้วยข้อมูลนะ มันไม่ได้คุยกันด้วยแบบความชอบไม่ชอบอ่ะ คือด้วยความว่านักขายอ่ะตัวเลขไม่มา มันก็ฟ้องอยู่แล้วว่าคือแบบผลงานมึงยังไม่ได้อ่ะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นคุยเรื่องตัวเลขก่อนเสมอนะครับ ต่อมาครับก็คือนักขายเนี่ยเรามาดูอาการก่อน นักขายมีเหลี่ยมอะไรบ้างนะ ที่แบบเขาจะมีลูกล่อลูกชนกับเรา หรือว่าแบบจริงๆแม่งไม่ทำงานหรอก เผลอๆแบบ แบบแอบ tricky อ่ะ ใช้คำนี้นะ tricky ก็คือแบบฉลาดแกมโกงนะครับ อย่างแรกก็คือเขาเนี่ย มักจะไม่ให้เราออกตลาดด้วย อันนี้เป็นสัญญาณแรก หมายความว่าเราเนี่ยบอกว่าเอ้ยขอไปด้วยสิ เขาก็มักจะอ้างนู่นอ้างนี่บอกว่าแบบเดี๋ยวผมนัดกับคนนู้นคนนี้ครับ เดี๋ยวเข้าไปอย่างเงี้ย แต่ว่านายครับไม่เป็นไรไม่ต้องเข้ามา จู่ๆก็ปฏิเสธ คือจริงๆแล้วอะถ้าเราอำนาจเยอะ แล้วเราจะขอไปกับลูกน้องเนี่ย ลูกน้องหมดสิทธิ์ปฏิเสธทุกกรณีนะครับ แต่ไอ้กลุ่มเนี้ยมันมักจะแบบหาเรื่อง หรือที่ผมเคยเจอนะก็คือว่าบอกว่านัดแล้วนะครับ จู่ๆเนี่ยแม่ง cancel นึกออกไหมก็บอกว่าเนี่ยลูกค้าขอ cancel ครับนาย เดี๋ยวครั้งหน้าว่ากันใหม่ แล้วแม่งก็แอบไปแอบไปเจอลูกค้านะครับ อันนี้เป็นกรณีแรกที่เจอ อันที่สองครับก็คือเข้าไปเจอลูกค้า อันนี้คือเขาก็จะทำ report มา สมมุติว่ามี sales report เป็น Excel ใช่ปะ หรือว่าโปรแกรม CRM เนี่ย ไอเซลล์พวกนี้มันจะกรอกข้อมูลไว้ก่อน ประมาณว่าหยาบๆเนี่ย ไปเจอลูกค้านี้ชื่อนี้ตำแหน่งนี้บริษัทนี้ใช่ปะวันนี้วันนี้วันนี้ แต่ข้อมูลสำคัญนะครับที่นักขายกลุ่มนี้ไม่มีโผล่ออกมาก็คือ budget นะครับ หรือ quotation นะครับ คือบอกว่าไปเจอจริง แต่ว่า quotation ไม่ออกเลย คือในภาษาเซลล์อะถ้าไปเจอลูกค้าไป present ไปอะไรก็ช่างเนี่ย แล้วไม่มี quotation ไม่มีทำ budget ให้ลูกค้าเนี่ย มันก็ไม่นับว่าเป็น pipeline นะครับ ถูกไหม pipeline ก็คือว่า ภาษาเซลล์ คือนักขายเนี่ยเข้าไปนำเสนอเข้าไปหาความต้องการเข้าไปตอบโจทย์ จนมันเกิดงบประมาณเกิดขึ้นนะครับ จนลูกค้าแบบเกิดความต้องการ แล้วก็อยากให้เราทำงบเนี่ย มันจะต้องมีไอ้เจ้าสิ่งเนี้ยโผล่ออกมาเสมอนะครับ ซึ่งไอ้นักขายตัวเหลี่ยมเนี่ยมีแต่ข้อมูลไปเจอ แต่ว่าดันไม่มี pipeline เนี่ย อันนี้คืออันตรายมากนะครับ บอกเลยว่าหาเรื่องของ ยอดไม่ได้หรอก ถ้า quotation ไม่ออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่สอง กรณีที่สามเนี่ยก็ มักจะอยู่ออฟฟิศบ่อยนะครับ ก็ว่างนั่นแหละ คือพอนัดไม่ได้เริ่มหาลูกค้าใหม่ไม่ได้เนี่ย หรือว่าไม่ไปเยี่ยมลูกค้าเก่าเท่าไหร่เนี่ย วันหนึ่งก็คืออยู่หรือว่าแวบนะครับ แวบก็คือแบบอาจจะบอกว่าทำงานที่นี่ไปเจอลูกค้าที่นี่แล้วอยู่ร้านกาแฟอย่างเงี้ย คือถ้าบริษัทไหนนะ อันนี้ผมก็ค่อนข้างแนะนำโปรแกรมแบบนี้นะครับ ก็คือ จี พี เอส ถ้าเกิดเราให้รถเขาใช้อะนะ สามารถติดตามได้อย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเราต้องให้ค่าน้ำมันเซลล์อ่ะ เรามีอำนาจนะครับที่จะขอเซลล์อ่ะ แบบรายงานว่าถ้าออกตลาดไปเจอใครอย่างเงี้ยถ่ายรูปมาก็ได้ หรือว่าคือไม่ไม่ต้องถึงขั้นเอา จี พี เอส ไปติดตามหรอกอันนั้นมันก็เกินไป แต่ว่ามันจะต้องบอกได้ว่าไปไหนนะครับ ถ้าไม่ไปไหนมาอยู่ออฟฟิศมาอยู่ออฟฟิศเพื่อโทรนะครับ เพื่อให้เราอยู่ในสายตาเรายังจะดีสักกว่านะครับ อันนี้จะเป็นสัญญาณนะที่เซลล์พวกเนี้ย จะทำงานเริ่มห่วยแล้วก็แบบคือทำงานไม่ถูกต้องหรือไม่เป็นนะครับ ก็มาเริ่มมาตรการจากเบาไปหาหนักก่อนนะครับ อันแรกสุดนะผมอยากให้เราใช้ความกัลยาณมิตรแบบไทยๆนะ พวกเขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวก็ได้นะครับ ผมจะชอบอะไรที่มันง่ายๆ เช่นแบบชวนไปคาเฟ่ชวนไปร้านกาแฟไปกันสองคนเนี่ยแหละ ไปแบบรับหูรับตาคนหน่อย หรือว่าชวนไปกินเบียร์อย่างเงี้ย ชวนไปกินส้มตำลาบหลังเลิกงานเนี่ย เพื่อเปิดใจคุยนะครับแบบเออเนี่ยสอบถามดีๆว่ามันมันเป็นยังไงบ้าง เกิดอะไรขึ้น มีอะไรที่ เราพอจะช่วยได้ไหมนะครับ เชื่อเถอะว่ามันจะเปิดใจคนกลุ่มนี้ไม่มากก็น้อย ผมเคยเจอนะครับ ลูกน้องเนี่ยทำงานห่วยลงเนี่ย คือเครียดเนาะเพราะว่าท้องอย่างเงี้ย เออเนี่ยเราก็คือแบบ support ลูกน้องเรา แล้วเขากังวลไงว่าถ้าลาคลอดเนี่ย มันจะเสีย performance อย่างเงี้ย ก็เครียดหลายอย่างมันชีวิตมันเปลี่ยนเนาะแฟนหรือว่าอะไรเงี้ย เราก็ให้กำลังใจนะครับ สุดท้ายมันก็คือได้ใจเห็นปะเนี่ย feedback one on one เนี่ย อันนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะ มันจะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะครับ แต่ทีนี้อะถ้า feedback อะไรกันแล้วก็เหมือนเดิมดูมึงไม่ปรับปรุงนะ ต้องเริ่มใช้คำว่าประเมินแล้วนะครับ คือเราเนี่ยจะต้องวางมาตรการอยู่แล้วว่านักขายอ่ะเป็นอะไรที่ต้องประเมินจากตัวเลขอยู่แล้ว คือเราจะมีตัวเทียบไงในบริษัทเนี่ยก็คือนักขายคนอื่นๆเนี่ยถ้าคนอื่นเขาทำได้มีวินัยมีกิจกรรมตัวเลขถึงเนี่ยแต่มึงเนี่ยกลับไม่ถึงไม่มีวิ่งไม่มี pipeline ใช่ปะ เราก็จะประเมินเขาได้ว่าเนี่ย performance มึง drop ทีเนี้ยเราจะมีอำนาจประมาณหนึ่งเลยก็คือการทำเขาเรียก notice นะครับ notice เนี่ยจริงๆมันเป็นการบอกพนักงานโดยชอบธรรมนะว่าแบบ performance ไม่ถึงเนี่ยกูมีสิทธิ์ไล่มึงออกนะ ถ้าเกิดว่า notice สองครั้งเนี่ยครั้งที่สามคือเด้งเลย แล้วบริษัทไม่ต้องเสียค่าชดเชยนะครับ อันนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบเราเริ่มที่จะยกมาตรการนะให้มันมากขึ้น ทีเนี้ยไอ้ระหว่างที่จะมาให้ notice เนี่ยผมแนะนำว่าเราต้องเริ่มให้โปรแกรมพนักงานเขาเรียกว่า performance improvement program นะครับหรือ พี ไอ พี นะบริษัทอเมริกันเนี่ยจะชอบใช้ในการแบบ กดดันพนักงาน อันเนี้ยมันเป็นศาสตร์มืดประมาณนึงนะที่ทำให้ ตัวคนห่วยๆเนี่ยมันกระอักแล้วลาออกไปหางานใหม่นะอันนี้คือความลับเลยก็คือว่าเราจะบอกเลยว่าเฮ้ยต้องถูกเพิ่ม เค พี ไอ ในเรื่องกิจกรรมการขายใช่ไหมนะครับกิจกรรมการขายก็คือไอสิ่งที่แบบมันต้องไปทำอ่ะไปคลุกฝุ่นเนี่ยเหมือนแบบไปยิมอ่ะจะได้ซิกแพคมึงต้องไปยิมมึงต้องไปวิ่งมึงต้องไป weight ใช่ป่ะมึงต้องทำเพิ่มสองเท่าเพราะว่าตอนนี้มึงอ้วนไงมึงอ้วนแบบมึงไม่ผอมสักทีกูก็ต้องให้มึงเพิ่มสองเท่า เหมือนกันครับนักขายก็ต้องวิ่งสองเท่าต้องโทรสองเท่าต้องหา meeting สองเท่าต้องเปิด quotation ได้อาทิตย์หนึ่งสองเท่าเห็นไหมคือมึงต้องขยันกว่าเดิมเนี่ยและไอ้คนขี้เกียจเนี่ยไม่เคยทำหาอะไรเลยจู่ๆมึงต้องทำสองเท่าเนี่ยแม่งตาย แต่ถ้ามันอยู่ได้เนี่ยยังไง performance มันจะเพิ่มขึ้นและดีขึ้นนะครับ อันนี้ พี ไอ พี ถือว่าแฟร์นะ แล้วเราก็ไม่ได้ดูโหดด้วย เพราะว่าอ้าวก็มึงตัวเลขยังไม่ถึงอ่ะ กูก็ต้องบี้ พี ไอ พี มึง ถูกไหมครับ อ่ะ ต่อมาเนี่ยเราควรจะนะครับเริ่มด้วยการออกตลาดกับลูกน้องด้วยนะ เพื่อให้ไปดูว่าหน้างานนะมึงทำอะไรอยู่นะครับ อันนี้มันจะได้เห็น อย่างน้อยมันจะได้พอช่วยได้ เช่นแบบมึงขายผิดวิธีหรือเปล่า มึง present ไม่เป็นหรือเปล่า มันจะได้แก้เกมได้ หรือว่าเข้าไปเนี่ยมึงไปเจอลูกค้าเนี่ยคนนี้มันถูกหรือเปล่า มันเป็นคนที่ใช่ไหม ตำแหน่งมันตรงไหม มึงคุยผิดคนไหม มันยังพอแก้ปัญหาได้นะครับ ทีเนี้ยเราบอกว่าเราไปกับลูกน้องเนี่ยมันคือการไปช่วยลูกน้องนะ เราจะบอกเสมอว่าเราจะไปช่วยเขาเนี่ยในการให้มันขายได้เนี่ย เราก็นอกจากที่ เราโอเคเนี่ยเรายังจะได้ใจลูกน้องนะในในบางมุมนะครับ อันนี้แนะนำเลยไปออกตลาดนะครับ เมื่อคุณใช้เครื่องมือวิธีการอะไรทั้งหมดแล้วเนี่ยแล้วยังไม่ดีขึ้น ผมแนะนำว่าให้บี้ด้วย พี ไอ พี บวกกับประเมินนะ evaluate ก็คือประเมิน performance พอมึงห่วยเนี่ยออก notice มึงห่วยอีกออก notice อีก มึงห่วยอีกกูไล่มึงออกนะครับ อีกท่านึงอ่ะสำหรับเจ้าของบริษัทถ้าเกิดคุณปากหนักเนาะไม่ค่อยแบบคือกลัวเป็นคนขี้เกรงใจเนี่ยเข้าใจอันนี้ผมเข้าใจเพราะคนไทยมันขี้เกรงใจ ผมแนะนำว่าให้จ้างผู้จัดการนะครับ แล้วก็ให้อำนาจของผู้จัดการคนเนี้ยไอ้คนใหม่เนี่ยแหละในการไปบี้นะครับไอ้พนักงานที่แม่งมันไม่ได้เรื่องเนี่ย อันเนี้ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ work มากนะครับ เราก็ทำกันบริษัทมหาชนก็ทำคือไปจ้างคนนอกมาไล่ออกแทนคุณนั่นแหละนะมันก็จะไม่ต้องเปื้อนมือคุณเท่าไหร่คุณก็ไม่ต้องกลัวโดนเกลียดโดนจงเกลียดจงชังก็เข้าใจเข้าใจอันนี้เข้าใจเพราะว่าคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะคือฝรั่งเนี่ยมันไล่ออกช่างแม่งวัฒนธรรมก็เป็นอย่างนั้น แต่เอเชียยังไงมันก็ต้องแบบรักษาหน้า แบบคนไทยคนเอเชียมันแค้นอยู่แล้วเอาโดนไล่ออกมันแค้นเราใช่ไหมเราก็เอาคนนอกมาไล่มันออกนะครับ ก็ฝากไว้ครับนี่เป็นวิธีการจัดการพนักงานที่ performance ห่วยนะครับ ยอดไม่ดีเหลี่ยมจัดๆก็หวังว่าจะแก้ปัญหาให้กับทุกท่านได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะในการบริหารคนนะศาสตร์ตรงนี้เนี่ย Sales Director นะครับผมเปิดแล้วเดือนหน้าวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มกรานะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ อย่าลืมติดตามคุณนี่แหละเซลล์ร้านทาง Facebook ด้วยนะครับ ผู้ติดตามเกือบ หนึ่งแสน sub ละ ขอบคุณมากที่พบกันนะครับ แล้วพรุ่งนี้เจอกับคอนเทนต์ใหม่ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ